ประกอบด้วยของใช้ ประกอบด้วย ยารักษาโรค ประกอบด้วยเครื่องนอน ประกอบด้วยทรัพย์สินเงินทอง จึงได้เรียกกันว่าเครื่อง บริขารทั้งสี่จำพวก และวันนี้เราจึงได้ร่วมกันเพื่อประกอบการ ท่านใดที่มีศรัทธาเลื่อมใส ก็ขอเรียนเชิญร่วมกันนำทรัพย์ของท่านนำมอบเพื่อจะได้ส่ง ฝากไว้ในพุทธศาสนา เราทำครั้งนี้เรียกว่าเครื่องอัฐะ ในนามเครื่องอัฐะนั้น เราจะขอมอบให้ตระกูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล ของแต่ละท่าน แต่ละท่าน ซึ่งได้จัดเตรียมมาในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่มณีหรือคุณมณี พจนาถโกมล ที่ได้นำเพชรพญานาคและแหวนทองคำซึ่งเป็นธรรมรงค์ได้นำมามอบให้แก่เกล้ากระผมเกล้ากระผมขอรับไว้เพื่อจะได้นำไปบรรจุไว้ยังณสถานที่ดังกล่าว บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับนี่คือแหวนของคุณแม่มณีเป็นแหวนทองคำ ไม่ใช่ของปลอมเพราะว่าตัวผมเองเป็นช่างทำจิวเวลรี่ย่อมจะรู้ว่าแหวนทองคำนี้เป็นทองคำจริงๆ และต่อมานั้นได้มีรัตนชาติเรียกกันในนามว่าเพชรนาคาและเพชรนาคีได้รวมกันมาอีกจำนวนสามเม็ดข้าพเจ้าขอมอบให้คนอินนำไปมอบหมายไว้ยังณรัตนมณีทั้งเก้าขอขอบพระคุณท่านใดที่ร่วมกันบริจาคมาในครั้งนี้ ด้วยอำนาจบารมีขององค์พระรัตนะพุทธลับมารัตนังขอขอ ธรรมลับมารัตนังขอขอสังฆลับมารัตนังขอขอขอองค์พระรัตนะจงได้เมตตาอภิบาลปกปักรับรักษาให้กับท่านทั้งหลายที่ร่วมกันมาและพากันมอบจงได้รับสิ่งที่พึงปรารถนาสิ่งใดที่ท่านปรารถนาแล้วขอให้ท่านจงได้รับณบัดนี้หากแม้ว่าสิ่งใดที่ยังไม่บังเกิดเนื่องจากท่านนั้นยังมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และมีกรรมเป็นที่พึ่งที่พาที่อาศัยบังกองบุญของท่านไว้ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขออาราธนา เราเบื้องบนสิบหกชั้นฟ้าเบื้องกลางสิบห้าชั้นดินเบื้องน้ำสิบสี่วังบาดาลจงได้แหวกว่ายอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรต้องมาไหลผ่านหากแม้ว่าท่านตั้งจิตอธิษฐานในวันนี้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จทุกท่านเทอญ
สาธุ ค่ะพิธีก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ สักประมาณอีกสักครู่พราหมณ์จะทำพิธีนะคะ มาบวงสรวงกำแพงนะคะกำแพงแก้ว
ขอขอบพระคุณ
จะมีของมงคล
ทั้งคุณมณี
อ่ารวมอยู่ทั้งหมดตามที่ได้กล่าวไว้เดี๋ยวจะลงใน
คุณปิยวรรณแก้วกำแหง ซึ่งวันนี้
อ่ารายละเอียด
เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน
อย่างอื่นเพิ่มอีกนะคะ
และได้นำทรัพย์มามอบหมาย ข้าพเจ้าขอเป็นสะพานบุญรับไว้ แทนหน่อเนื้อเชื้อพุทธะที่ท่านไม่ได้มาร่วม และวันนี้ยังมีหน่อเนื้อเชื้อพุทธะจำนวนห้าลูกเพื่อที่จะได้เข้าในพิธีสวดชยันโต ขอบอกบุญต่อไปนะครับ กองบุญที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้เรียกกันว่าเครื่องอัฐะ สามารถออกครัวเรือนได้หนึ่งครัวเรือน ท่านใดที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ ข้าพเจ้าจะได้ขอทำบุญอุทิศให้กับตระกูลของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตระกูลณ ขึ้นต้น เช่นณสงขลา ณระนอง และณนคร และอีกหลายๆณ ตลอดถึงตระกูลแท้แล้วนำมาเปลี่ยนเป็นตระกูลของชมชนชาวไทย ขอนามสกุลของท่าน จงได้ถึงพร้อมแก่เครื่องอัฐะเพราะเราจะได้ทำพิธีมอบหมายเครื่องอัฐะนี้ทำพิธีกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าได้เมตตามาติกาบังสกุลเพื่ออุทิศให้กับตระกูลของท่านทุกท่านและทุกคนที่ท่านได้มาในวันนี้ บุญใดที่ท่านได้คิดทำ กรรมดีใดที่ท่านได้พากันคิดก่อ ยอขึ้นแล้วในครั้งนี้ ข้าพระเจ้า ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ได้เมตตาน้ำหวานหวาน ขอบพระคุณครับสิ่งใดที่ท่านปรารถนาฝากมาให้ผมแล้วขอให้ท่านขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านจงได้รับบุญจากท่านพร้อมกันและจงได้รับน้ำหวานหวานพร้อมกันณบัดนี้เชิญ
สาธุ
และต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายาวนาน เราพากันทำบุญอุทิศให้กับดวงจิตวิญญาณแล้วขอดวงแก้วผู้ที่ท่านได้มีใจใสศรัทธาจึงได้ขอฝากให้กับผู้ที่มาริเริ่มในการสร้างพุทธมหาเจดีย์ แม่มณีผมแม่มณีจันหอม แม่มณีหอมจันทร์ จะได้ให้คุณ เรียกกันในนามว่าโกนินก็แล้วกันนะครับจะได้ประกาศสกุลของแต่ละสกุลเพื่อเป็นการเปียวเหวินไปสู่อยู่ยังณเวหาแล้วก็ขอให้เราผู้ที่ได้เป็นภูมิทั้งเก้าประกอบด้วยผู้ที่ดูแลพื้นปัตตภี มีนามชื่อว่าพระแม่ย่าธรณีและพร้อม